เล่าเรื่องผี ทุกที่มีตำนาน
สวัสดีครอบครัวชาวเล่าเรื่องผีทุกที่มีตำนานทุกคนทุกท่านครับผม กลับมาพบกันอีกครั้งในคืนวันพุธที่ 3 พฤษภาคม 2566 ขึ้น 14 ค่ำเดือน 6 ปีเถาะครับ สำหรับคืนนี้เรามี เรื่องที่จะมาเล่าให้กับทุกท่านได้ฟังกัน 3 เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องที่ 1 ก็ตั้งชื่อไว้ว่ากรรมสยองสนองกรรม ส่วนเรื่องที่ 2 ตั้งชื่อไว้ว่าคืนสองสยองขวัญและเรื่องที่ 3 ครับผีขอเพลงนี่คือโปรแกรมที่เราจะมา เล่าสู่กันฟังใน คืนนี้นะครับ ขอบคุณ ทุกๆท่านเลยครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสยามผยอง ในช่วงเล่าเรื่องผีทุกที่มีตำนาน สำหรับท่านที่มีเรื่องที่จะเล่าหรือว่าจะฝากให้เล่านะครับ ก็สามารถที่จะแอดไลน์กันมาได้เลยครับ ตามที่ ขึ้น ให้ในหน้าจอนะครับแอดไลน์กันเข้ามาเลยครับกับไลน์ของสอนศิลป์ครับ ฝากเรื่องเล่าของท่านเอาไว้ได้เลยนะครับแอดมาแล้วก็ฝากเป็นเรื่องเล่าสคริปต์สั้นๆก็ได้ครับแล้วผมจะติดต่อกลับไปอีกทีหนึ่งนะครับพูดคุยกันก่อน ท่านจะเล่าเองหรือว่าจะให้ผมเป็นคนเล่าเรื่องนี้ก็ได้ครับได้ด้วยกัน ทั้งหมดเลย สำหรับวันนี้ เรื่องที่จะเล่าในเรื่องแรกครับก็คือเรื่องกรรมสยองสนองกรรมโดยจะเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องกับเรื่องใน วันพุธที่แล้วนะครับคือเรื่อง ผีทวงบุญ ซึ่งก็ต้องย้อนกันนิดหนึ่ง ว่าเพราะว่าตอนนั้นน่ะ ที่เล่าให้ฟังก็คือเรื่องของครอบครัวหนึ่งก็พอดีไม่ได้ทำบุญให้กับลูกสาวและก็พ่อ ที่เสียชีวิตไปแล้ว ทีนี้ ทั้งพ่อแล้วก็ลูกสาวก็กลับมาทวงถาม เพื่อที่จะให้ลูกได้ ให้ลูกให้แม่ทำบุญให้ ส่วนลูกสาวหลังจากที่ทำบุญแล้วลูกสาวก็ได้รับส่วนบุญนั้นแล้วก็ไปตามทิศทางแห่งกรรมของตัวเอง ส่วนผู้ที่เป็นพ่อ คือเรื่องที่จะนำมาเล่า สู่กันฟังในวันนี้นะครับ เรื่องกรรมสยองสนองกรรม ซึ่งเหตุการณ์มันก็ผ่านมานาน แล้วก็เป็นเรื่องที่ ได้รับฟังมาอีกทีหนึ่งซึ่งจะจริงเท็จประการใดนั้น เราไม่สามารถที่จะหาหลักฐาน มาพูดมากล่าวถึงได้ แต่เรื่องที่นำมาเสนอในคืนนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันนะครับและก็เรื่องทุกเรื่อง เรานำมาเสนอเพื่อความบันเทิง เพราะฉะนั้นแล้วขอให้ทุกท่านรับฟังด้วยความสนุกความสุขและความ